จงมีชีวิต
นี่เหมาะกับเราเลยค่ะ แม่ไม้สะอื้นนะคะ
ในวันต่อวัน อย่างธรรมดา
อันนี้สำหรับผู้ชายนะคะ หนุ่มไม่รู้ล้มค่ะ
เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแค่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม ขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแก่ชรา
ตอนนี้เราก็มา
ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตก
เยี่ยมชมนะคะก็ที่อนุรักษ์ชุมชนพื้นเมืองของ ชาวพื้นถิ่นของชาวเหนือนะคะตรงนี้มีที่ถูกใจด้วยค่ะซุ้มยาดอง
พื้น แล้วไม่มี สิ่งใด
กำลังช้างสารเนี่ยค่ะ
ติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืม
นี่เต็มเลยนะคะ ห้าม เขาบอกว่าห้ามชิมนะคะ
ทำได้เพียงแค่ยื่นมือให้แก่ความหลังที่มัน
นี่เหมาะกับเราเลยค่ะ แม่ไม้สะอื้นนะคะอันนี้สำหรับผู้ชายนะคะหนุ่มไม่รู้ล้มค่ะก็ยังไงก็มาเที่ยวกันได้นะคะ
งดงาม เพียงแค่นั้น